พี่จอยอะพี่จอยก็ได้
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากที่ทางใบได้ชวนมาเป็น
ครับ
guest ครับผมแล้วก็มีพี่ใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่เป็น
อืม
FC พี่เฟิร์นมานานรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆก็มาร้องเพลงสองเพลงเนาะ
ใช่ครับ
ปีนี้นับไปแล้วพรีเซนเตอร์กี่ตัวจ๊ะ ปีนี้
ผมกับเฮียเหรอครับ ก็
คร่าวๆ
อืม
ก็
นิ้วมือนิ้ว
คร่าว
<laughs> อันนั้นเยอะมันไม่น่าจะเยอะเกินขนาดนั้นครับ
นับสินับ ประมาณ
ประมาณเหรอครับ
ไลน์บอกพี่นะเดี๋ยวพี่บอก
<laughs>
มีนะพรีเซนเตอร์หรือนับเงินที่ได้เนี่ย
ๆกลัวกลัว
เออนับเงินถ้าน่าจะนับเงินที่ได้
กลัวกลัวนับกลัวนับผิดครับ
กลัวนะผิด
เออ
อืม
ประมาณ
สามสามสี่สี่ห้าครับผมประมาณ
อืมประมาณ 3-4-5
ห้า
สามสี่ห้า
ตัวครับ
ตัว
จริงๆหลายคนแซวว่าเป็นปีทองของ
ใช่
อืม
คู่เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนู
โอ้โฮ
ปีทองเลยเหรอ
อืม
ใช้คำนี้ได้ไหมคะสำหรับเรา
ใช้คำนี้ได้ไหมหนู
ปีทอง
ก็
ปีทองของหนูดีกว่าเราอยู่แบบ
สำหรับผมน่าจะได้ครับเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าผมเพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวเอง
เออเราก็แบบโด่งดังเลยแล้วก็มีแฟนคลับน่ารักด้วย
ใช่แฟนคลับทุกคนน่ารักมากๆเลย
ค่ะ ในส่วนของพี่ล่ะคะใช้คำว่าปีทองไหมคะ
จริงๆจริงๆก็ใช้ได้ครับผมเพราะว่าไม่เคยแบบ
อืม
มีงานเยอะหรือว่ามีพรีเซนเตอร์ติดต่อสนใจซี-นุนิวเยอะขนาดนี้ครับผมก็รู้สึก ดีใจมากๆบางทียังคิดแอบคิดอยู่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงแต่ก็รู้สึก
ค่ะ
happy มากๆเพราะว่าเราเดินทางมามันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่สวยหรูแต่เราก็จะพัฒนาก็ไปเรื่อย
คาดหวังไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้มีคนที่เรามีคนที่รักเราเยอะ
อืม
ๆไม่จริงๆคาดหวังเราคาดหวังลึกๆแหละแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง
แยะ
มันคาดหวังอยู่ลึกๆอ่ะเออแต่ก็รู้สึกดีใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะแล้วตอนนี้แฟนๆเขาแฟนคลับเขาเป็นห่วงอะไรเราไหม
อืม
ๆเป็นห่วงเหรอครับผม
เวลาเราออกงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพเหรอ
อืม
อ๋อ
ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงพวกเราครับตอนนี้พวกเรา ก็ดูแลสุขภาพกันเต็มที่ครับ อืมกินวันละ เอ่อ10มื้อครับ
จริงๆกินจุกจิกเลยกินทุกอย่าง
อืม
น้องกินเป็นทุกอย่าง
ดี
อืม
เรารู้สึกว่า เรามองว่าการที่หนูกินอะมันเป็นความสุขของหนูแต่ถ้าอายุเท่าเฮียแล้วมากินอย่างเงี้ยน่าจะเป็นห่วงครับผม
อ๋อก็ถ้าแบบอายุเริ่มเยอะขึ้นก็น่าจะแบบควบคุมอาหารมากขึ้นครับ
ใช่ ใช่เป็นเด็กกินไปเลยครับผม
จริงๆพอน้องกินทุกอย่างเนี่ยเราจะมีความออกความพี่ซีไหมออกกำลังกายเพราะว่าพี่ซีค่อนข้างที่จะเป๊ะในเรื่องของ
โอ้โหช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยครับถามว่าก็เลยกะคุมอาหารเอาครับผมหลายคนบอกว่าเฮียผอมแต่ที่จริง ผอมไหม
พอไหม
ผอม
ผอมเหรอ
เออเอออยากจะให้เขาเพิ่มตรงไหนมาถ้าเกิดได้มีโอกาสไป
ผอม
กินครับผมก็ยังกินข้าวอยู่ครับทุกคน
แบบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มตรงไหนล่ะครับ
เออเออเออ
เพิ่มแก้มเลยอยากให้เฮียมีแก้มบ้างครับปกติมีแต่ผมที่มี
เออเอออยากให้มีแก้ว เออเออแล้วสิ
<chuckles>
ให้เฮียมีแก้ม
เออ
จะได้มีเหมือนกันครับจะได้แบบว่าหยิกยืดออกมา
ออกแนวหมั่นเขี้ยว
เอามาเล่น
พี่ซีก็บอกว่าถ้าเพิ่มแก้มเมื่อไหร่พี่ซีจะลำบากเพราะว่ามันลดยาก
ใช่ อือฮึ
ใช่ไหมเพราะมันขึ้นมาแล้วอะ
<chuckles> ก็
ก็แอบคิดเหมือนกันถ้ามีแก้มก็อาจจะดูหน้าเด็กลงครับผม
อืมก็
เออ
ใช่
เพิ่มแล้ว
ผมก็เห็นด้วย
งั้นต้องเพิ่ม
ทำไม ชมกันเอง
<laughs>
งงแล้ว
ถามเลยสิว่าแบบว่างานน้องเยอะแบบเนี้ยคือแบบน้องแค่ไหน
เราดีใจแค่ไหนกับความสำเร็จของน้องที่แบบว่าเป็นปีแรก
งานน้อง โอ้โหแบบ เคยคุยกันหลายรอบมากเรารู้สึกแบบ ตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วครับรู้สึกภูมิใจมากนี่ก็เคยคุยว่าไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้อยคนที่จะมา ระยะเวลาเท่านี้แล้วก็เจอสิ่งแบบนี้ก็อยากให้อย่างที่เคยบอกหนูว่าการที่ได้มามันง่ายกว่าการรักษาก็อยากให้รักษาต่อไป ใช่ครับผมก็ภูมิใจอยู่แล้ว
อย่างตอนเนี้ย เหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่างหลายคนชมว่าเป็นแบบแค่หนูในวงการ
โอ้
คิดว่าไงบ้าง
จริงๆไม่ได้คิดแบบนั้นเลยครับผมก็เป็น เด็กแบบเด็กน้อย <chuckles> เด็กน้อยอยู่เลยครับเข้าวงการมาก็แป๊บเดียวเองประสบการณ์ทำงานก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยครับจริงๆหลายคนชอบหลายคนบอกว่าผมร้องเพลงเพราะครับแต่จริงๆผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ร้องเพราะหรือร้องเก่งขนาดนั้นครับแค่รู้สึกว่าตัวเองแบบชอบที่จะร้องเฉยๆครับแล้วก็มีความสุขที่ได้ร้องครับอืม
อืม
แล้วแบบว่ามันมีแบบคนในวงการที่อะไรเงี้ยมาเอ็นดูแบบถ่ายรูปด้วยแล้วลงว่าเออเป็นแบบเด็กแบบเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าให้เฮียพูดเหรอ <laughs>
<chuckles> ก็
ฝั่งเนี้ยพูดแค่ไหนแต่ฝั่งเนี้ย
ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะจากที่เจอมาในวงการก็เก่งครับผม ในเก่งในที่นี้เรารู้สึกว่ามันต้องมี passion ด้วยครับมี passion แล้วก็ความพยายามด้วยแล้วก็น้องเป็นคนที่ตั้งใจตั้งแต่ก่อน Cutie Pie on แล้วครับผมใช่ ไม่เคยพูดโกหกเรื่องนี้ พูดตั้งแต่ก่อน EP 1จะ
อืม
on แล้ว
<chuckles> ก็เฮียก็พูดตลอดครับใช่
ใช่ใช่
เออถ้าอย่างนั้นวันนี้พอมันมีชื่อเสียงเนี่ยมันยากกับการที่จะดูแลชื่อเสียงให้มันได้มายังไงมัน ที่ยาวนานที่คุยกันมา
ยังไม่ได้คุยขนาดนั้นไม่ได้คุยขนาดนั้นเลยครับผมก็สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ดูแลชื่อเสียงใช่ไหมครับผม
การรักษามันตรงนี้ยังไง
ก็คือการเป็นตัวเองแหละครับผมการเป็นซี-นุนิวหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม
อืม
เหมือน
อย่างจากเนี้ยเนาะไปถึงปลายปีเนี้ยงานเราแน่นแบบจะมีเวลาไปพักผ่อนกันบ้างไหม
ต้องมีครับ <laughs> ต้องมีต้องมี
ยังไงก็ต้องมี ครับ
แผนไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่มีเลยฮะแต่ก็ต้องมีครับผมต้องมี
ยังไม่มี plan ครับแต่ว่า ใช่ยังไงก็ต้องมีเวลาครับ
ใช่เพราะว่า ทำงานก็ต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยครับผม
อืม
มีวางแผนไว้ล่วงหน้าบ้างไหมคะเพราะว่าแบบแผนงานเราก็คือแบบน่าจะยาว
วางแผนไว้ล่วงหน้าไหม <laughs> ยังนะ
อืมยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นครับ
แต่คิดเล่นๆหมายถึงว่าคิดว่าจะไปไหนหรืออะไรแต่ยังไม่ได้พังแปะวันขนาดนั้น
อืมครับ
งั้นแสดงว่าคือตอนนี้คือเตรียมตัวทำงานแบบงานประจำ
ใช่ใช่ตอนนี้ทำงานหลักๆเลยเนาะ
อืมตอนนี้ทำงานอยู่
ใช่ทำงานแล้วก็จะทำคอนเทนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่า ทำงานอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องหาอะไรแบบ พัฒนาตัวเองด้วยใช่
อืมใช่ครับ
อ่ะไปฝ่ายกันค่ะฝากเราสองคน แบบ
ฝากเหรอครับ
เราสองคน
ครับ
เบื่อเห็นหน้ากัน
อ๋อ
อุ๊ย
ทุกวัน
พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อพวกผมนะครับ <laughs>
<chuckles> ใช่ครับ
ครับผมก็ <chuckles> ให้หนูฝากให้หนูฝาก
ครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับซี-นุนิวครับแล้วก็ฝากด้อมของพวกเราด้วยซนซนซันชายแล้วก็นานานุครับก็อยากให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับก็พวกเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับอืม
ครับผมก็ ครับผมก็ฝากด้วยครับก็อยู่กันไปนานๆนะครับผมแล้วก็ฝากบ๊ายบายด้วยครับผมฝากพี่เฟิร์นด้วยครับพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับผม ขอบคุณครับอุ๊ย
คร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ อย่าลืมถ่าย
ได้